สวัสดีค่ะ Logos Thailand ค่ะ วันนี้เรามานอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มากางเต็นท์ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เลย Outdoors Rental นะคะ เราจะพาเจ้าเต็นท์ Navajo ของเราค่ะ มาทำความสะอาด ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกค้าบริการ ทำความสะอาดเต็นท์เหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นำ Logos Navajo Living ค่ะ มาทำความสะอาดค่ะ อันนี้ที่ร้านมีบริการอะไรบ้างคะ ช่วยแนะนำนิดนึง
ก็หลักๆของร้านเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเช่าขายสินค้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรามีรับทำความสะอาดอุปกรณ์แคมปิ้งด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเต็นท์รถเข็น หรือว่าเครื่องครัวนะครับ ก็มาทำความสะอาดเราได้นะครับ
แล้วก็อันนี้อย่างนำเต็นท์มาล้างเนี้ยค่ะ ต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างแรกเลยนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆไปเช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอ้
อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าตัวเต็นท์เนี่ย
ค่ะ
แบรนด์อะไรรุ่นอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดมาดูว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้าง
ก็จะเช็ค
ใช่ครับ
พอลูกค้านำมาแล้วก็จะเช็คเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างพวกเสาหรือว่าพวกสมอพวกนี้เราจะคืนลูกค้าไปเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังเช็คอยู่ค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ตัวสมอบกแล้วก็เสาต่างๆนะคะ เขาจะไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ เราก็นำกลับบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัว flysheet แล้วก็ inner เต็นท์แล้วก็กระเป๋า เดี๋ยวพี่เขาก็กำลังเช็คอยู่ว่า สกปรกตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเซ็นก่อนที่จะชำระเงินค่ะ
ก็น่าจะมีในส่วนของการผูก สัญลักษณ์ของเต็นท์แต่ละตัวไว้นะฮะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่ปนกันก็จะมีรุ่นเดียวกันมาหลายตัว
อ๋อ
อย่างตัวนี้เราก็จะเลือกเป็นสีชมพู2เส้นนะครับ
ค่ะ
ผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ พอเราตรวจอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวเต็นท์ไปอยู่ที่โรงล้างเลย
โอเค ได้เลยค่ะ
ในการเคลื่อนย้าย
ใส่รถเข็นไปด้วยทุกคนน่ารักมาก ลูกเราไปแล้วค่ะ นี่ค่ะน้องนาวาโฮของเรานะคะ ก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะฝากน้องไว้ที่ Outdoors Rental ประมาณ 2-3 วันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารับน้องกลับบ้านกัน เย้ เย้ ไปรับน้องกลับบ้านกันค่ะ มาถึงหน้าร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับน้องข้างในกันเลย Let's go โอ้น้องสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เต็นท์นะครับแล้วก็เชือกใส่สารกันชื้นไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อคุณลูกค้ายังไม่ได้ออกไป
ค่ะ อ๋อ โอเค
นะครับ อันนี้
เย้ น้องอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนพร้อมที่จะไปออกแคมป์ครั้งใหม่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะนำอุปกรณ์แคมปิ้งมาทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ร้าน Outdoors Rental นะคะ มี 2 สาขาค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาพหลโยธินนะคะ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เองค่ะ ใครที่สะดวกนำรถยนต์มานะคะ ก็มีที่จอดกว้างขวางเลยค่ะ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็มาได้ 2 ช่องทางค่ะ ก็คือ BTS 5 แยกลาดพร้าวทางออกที่ 2 แล้วก็ MRT พหลโยธินทางออกที่ 4 ค่ะ และอีกสาขาหนึ่งนะคะ ก็คือสาขารามคำแหง 150 ค่ะ สามารถส่งเต็นท์ทำความสะอาดแล้วก็รับเต็นท์ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นแผนที่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ และสำหรับลูกค้า Logos นะคะ ที่ได้ซื้อเต็นท์ของเราในช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีนี่เลย คูปองลด 10% นะคะสำหรับบริการล้างเต็นท์แล้วก็ tarp นะคะของร้าน Outdoors Rental นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Logos Thailand Instagram Facebook YouTube ทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 เขาไม่ได้ถ่ายฉันแล้ว